ก็ต้องอนุโมทนาสาธุ ในความภาคเพียรความพยายาม ในทุกแง่ทุกมุม ของเราทุกๆคน ทั้ง เรื่องของการ เจริญภาวนาก็ตาม การช่วยกันดูแลสถานที่ นะวันนี้นะให้เราไปเตรียม ความพร้อมที่สันเลขธรรม ก็คิดว่ายังไม่เรียบร้อย พรุ่งนี้ก็ว่ากันอีกนิดหนึ่ง มันเป็นหน้าที่ ปิดไฟหลอดใหญ่ก่อนก็ได้ไป คงไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพียงแค่ให้เราได้เจริญสมาธิ พี่น้องทางบ้านก็ฟังมืดๆนี่แหละ ปิดทั้งหมดเลย ธรรมชาติ แมงเม่าบินเข้ากองไฟ มันไม่รู้ ว่ามันจะมีอันตรายหรือไม่ เพียงแค่ว่ามันหลงแสงสี โดยธรรมชาติลึกๆก็ไม่มีใครอ่านใจแมงเม่าออก มีแสงสว่างอยู่ตรงไหน ก็บินไปตรงนั้น พอไปตอมหลอดไฟแล้วสุดท้ายปีกก็หลุดก็ร่วง ก็เหลือแต่ตัวเนี่ย สุดท้ายก็ กัดก้นกันเดินต่อแถว บางทีก็ ซุกตัวเข้าไปซ่อนอยู่ในปีกที่หลุดเป็นกองพะเนินเทินทึก อึ่งอ่างมา จิ้งจกตุ๊กแกคางคกกบเขียด จับกินเป็นอาหารในภาคกลางคืน ถ้ายังไม่หมด ภาคเช้ามาไก่เอาอีก มันคืออะไร หลายแง่หลายมุมหลายมิติ อันหนึ่งก็คือวิถีชีวิตของเหล่าสัตว์ ชีวิตเป็นอยู่ด้วยอาหาร ผู้ที่มีกำลังกว่า ก็จะกิน เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตของผู้ที่กำลังด้อยกว่ามาเป็นอาหาร กำลังในที่นี้หมายถึงกำลังกายด้วย กำลังแห่งสติปัญญาด้วย เหมือนคนเนี่ย ตัวเล็กๆแต่ว่าจับวัวจับควาย มาใช้การใช้งาน บางทีก็เอามาเป็นอาหารแม้แต่ช้าง ตัวใหญ่ตัวโตก็อยู่ใน ภายใต้การบังคับบัญชาของคน แต่ว่าคนจะเก่งแค่ไหนล่ะ ก็โดนกิเลสที่ไม่เห็นตัวเลยทีนี้ จูงลากไป ให้ทำตามอำนาจของความอยาก ความโลภก็ตามความโกรธก็ตามความลุ่มหลงก็ตาม แมงเม่ามันบินเข้ากองไฟ มันก็มีบาดเจ็บล้มตายพิการ บางทีก็ขาขาดจากปีกหลุดแล้วบางทีขาขาด ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่ คนเราล่ะ เมื่อวิ่งเข้ากองไฟ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ บาดเจ็บเสียผู้เสียคนเป็นหนี้เป็นสินเป็นบ้าเป็นบอพิกลพิการถึงตาย นะ ไฟการพนันอย่างเนี้ย ไม่รู้ว่าไม่ปีกหรือไม่แขนไม่ขาหรือไม่ทั้งตัว หมดไร่หมดนาหมดที่ดินที่ดอนหมดทรัพย์สิน ครอบครัวก็ต้องแตกร้าว พังทลายลง ดูดิ โทสัคคิโมหคิราคะคิ พระพุทธเจ้าบอกอย่างนั้น โทสะก็คือไฟโมหะก็คือไฟราคะก็คือไฟ เผาไม่เผาล่ะ ฆ่ากันตายทุกวัน บางทีพ่อแม่ขัดขวาง ก็ต้องฆ่าพ่อแม่ทิ้ง ตอนที่ไปเดินอยู่ผาแต้มนี่ครูบาชิตเดินตามหลังเนี่ย ได้พูดถึงคราวที่ไปเป็น หน่วยกู้ภัย อันนี้ไม่ควรเลียนแบบนะไม่พูดดีไหมเนี่ย พ่อแม่ขัดขวาง ผูกมือใส่กัน เขียนจดหมายสาปแช่งไว้ด้วย ใครมาแกะเชือกออกนี่จะให้มันชิบหายจะตามล้างตามผานตามสาปตามแช่ง ดู บางทีพ่อแม่ก็ อาจจะมีเหตุผลอีกแบบหนึ่ง ลูกก็มีเหตุผลอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้โทษคนแต่ว่ากิเลสเนี่ยมันรุนแรงขนาดนั้น ไฟแบบสาหัสนะไฟแห่งโลภะโทสะโมหะ ราคะต่างๆ ไฟการพนัน แบบนี้ หรือไฟตามคลับตามบาร์ แสงสีระยิบระยับปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บอาตมาพูดทีเล่นทีหยอก เขาไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไปเทศงานศพแล้วก็นึกได้ ไฟในงานศพมันชิบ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  กับพริบ มองได้หลายเรื่องนะ มันเหมือนกับชีวิตคน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็รุ่งเรืองเดี๋ยวก็อับเฉาเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง ในชีวิตนี้นะ ถ้ามองถึงวัฏสงสารล่ะ บางภพบางชาติที่มีบุญกุศลส่ง ก็รุ่งเรืองเป็นมนุษย์ก็รุ่งเรือง จนถึงเทวดาถึงพรหมรุ่งเรืองที่สุด แต่บางภพบางชาติก็อับเฉามืดมิด ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์นรก เพราะการกระทำของตนเอง โดยคำพูดด้วยความคิดด้วยการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ไม่อยู่ในร่องรอยของศีลของธรรม นึกไปหลายๆอย่างแล้วก็มานึกถึงที่หยอกเขาตั้งแต่อบรมคุณครูคุณหมอ ทำไมโง่อย่างนั้นเซ่ออย่างนั้น ร้านอาหารกลางคืนคาราโอเกะคาราโอเละ เขาไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่ไปขอบูชา ไฟโลงศพจากวัดมาแล้วก็มาพาดตามรั้วแล้วก็เสียบ ขับรถไปจะกลับบ้านดีๆเงินเดือนออก แต่ผ่านผ่านไฟโลงศพไม่ได้ก็ต้องเลี้ยวเข้าไปเลย บางทีก็เงินเดือนหมดตรงนั้น กลับไปบ้านก็ต้องหลบๆซ่อนๆก็เกิดการทะเลาะวิวาท มันก็อาจจะมีจริงก็ได้ ไฟ อันนี้เห็นแมงเม่ามันตอมหลอดไฟ ก็เลยนึกถึงคน ระหว่างคนกับแมงเม่าเนี่ย ใครฉลาดใครโง่กว่ากัน ก็ตอบไม่ได้อีกแหละ ไฟแห่งโลภะไฟแห่งราคะ เนี่ยบางที ไฟแห่งราคะเนี่ยเข้าร้านอาหารคาราโอเกะไฟระยิบระยับกระพริบกระพริบ ก็ไป เสียคนอยู่ตรงนั้น ไฟแห่งโลภะ กระโจนเข้าไปสู่การพนัน ก็หมดเนื้อหมดตัว แต่ว่าผู้ที่มีปัญญาที่นี้รู้จักยับยั้งชั่งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักคุณค่าของชีวิต รู้จักคุณค่าของชีวิต เหมือนเราทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ที่นี่ที่วัดป่าโนนกุดหล่มและก็อยู่ทางบ้าน พยายามให้วันเวลาของชีวิตผ่านไปแต่ละนาทีเนี่ย ให้ผ่านไปหมดไปกับการสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ตาม การสมาทานรักษาศีลก็ตาม การเจริญภาวนาการขวนขวายในสิ่งที่ถูกต้องดีงามก็แล้วแต่ เมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาท ตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรม แม้ว่ามันจะไม่ได้มาก ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ไม่ ถึงสมาธิถึงฌานสมาบัติ แต่เราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆเกี่ยวมีศรัทธาเป็นที่ตั้ง มีศรัทธามีวิริยะ เมื่อมีศรัทธาก็มีความภาคเพียร มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ย อินทรีย์นี่คือความเป็นใหญ่พละก็คือกำลัง เริ่มจากศรัทธา เห็นญาติโยมทั้งหลายมาทุกวันทุกวัน ใกล้บ้างไกลบ้าง อันนั้นก็เกิดจากศรัทธา เมื่อตอนค่ำๆก็มีครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา มาจากจังหวัดมหาสารคาม ก็อยากมาเยี่ยม เหมือนกับหนุ่มๆเนี่ยมาวันนี้มาจากกาฬสินธุ์ ก็แสวงหามาก็จากศรัทธาเหมือนกัน เมื่อมีศรัทธาคือความเชื่อ วิริยะคือความภาคเพียรความพยายามก็ตามมา พยายามเดินทางมาถึงวัดป่าโนนกุดหล่ม ใกล้บ้างไกลบ้างเชียงใหม่โคราชกระบี่ พังงาสตูล กรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกภาคเหนือ เมื่อมีศรัทธาแล้วก็เพียรพยายามแม้การเดินทางจะลำบาก จะขี่รถโดยสารก็ตามขับรถมาเองก็ตามมันไม่ใช่ใกล้ แต่นั่นเพราะความศรัทธาแล้วก็มีความเพียร เมื่อมีความเพียรพยายามแล้ว เราก็ให้มีสติด้วย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ สติคือความระลึกรู้สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตปัญญานี่คือรู้จักแยกแยะ อะไรควรไม่ควรไม่ใช่ศรัทธาแบบมืดบอด ก็ยังดีอยู่นะว่า ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมที่พยายามเดินทางมาที่นี่วัดป่าโนนกุดหล่มเนี่ย เราไม่มีสิ่งอื่นเป็นตัวล่อ ไม่มีเลขไม่มีหวยไม่มีน้ำมนต์ไม่มีตะกรุดเครื่องรางของขลัง เราศรัทธาใน คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีสิ่งอื่นจูงใจ ไม่มีเครื่องรางของขลังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สิ่งวิเศษ แต่มาเองก็ไม่ใช่พระอริยบุคคล ไม่ใช่ผู้ประเสริฐผู้ดีเด่นอะไรผู้ยังโง่ยังปึกยังหนา แต่ว่ามีศรัทธาเหมือนพวกเรา เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็มั่นใจว่าพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย นำพาผู้คนไปสู่แสงสว่างได้ถ้าผู้ปฏิบัติตามเนี่ย ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมก็ย่อมนำผู้ปฏิบัติตามนั้นไปสู่ ความพ้นทุกข์ตามสติกำลังแห่งการประพฤติปฏิบัติ ส่วนอย่างอื่นนั้นก็แล้วแต่ ถ้าใครเชื่ออย่างนั้นมันพ้นทุกข์ได้ก็แล้วแต่ แต่เราเห็นว่า ธรรมะ คำสอนเนี่ย มันเป็นสันทิฏฐิโก ปฏิบัติได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ผู้รู้ ผู้ประพฤติปฏิบัติย่อมรู้เห็นได้ด้วยตนเอง สันทิฏฐิโกผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา มีความเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นผู้ที่มาสู่วัดป่าโนนกุดหล่มก็คงจะตระหนักเต็มใจแล้ว นับวันนับเวลาก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวัน ว่า เราไม่มีสิ่งอื่น นอกจากนำธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่าที่เราเข้าใจมาเล่าสู่กันฟัง แล้วเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติตาม ทั้งปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิเดินจงกรมเช้าค่ำ ทำวัดสวดมนต์พยายามทำกิจวัตร ตามความโง่ความเซ่อของเรา ทำไมว่าอย่างนั้น เพราะก็มีบางคนบางท่านบอกว่ามาทำวัดด้วยกันมันเสียเวลา นั่งสมาธิด้วยกันมันเสียเวลา ปฏิบัติคนเดียวอยู่คนเดียว มันก็แล้วแต่ อาตมาเห็นว่าถ้าการมารวมกันทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่งสมาธิรวมกัน มันเป็นเรื่องโง่ก็คงไม่ได้โง่แต่เรา น่าคิดว่าคงไม่โง่แต่เรา หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงปู่พุทธทาส ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำมา เป็นร้อยปีสองสามร้อยปีพันปี โง่เราก็ขอโง่อยู่กับท่านเหล่านี้แหละ ผู้ที่ท่านมีปัญญาบอกว่าอยู่คนเดียว นอนเล่นโทรศัพท์อยู่กุฏิมันฉลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ขอให้ท่านฉลาดไปเถอะ เราตามภาษาเราก็อย่างนี้ เพราะเราเห็นว่าทำคนเดียวเนี่ยมันขี้เกียจ ไม่ว่าใครอาตมานี่แหละตัวหนึ่งเลย เดินจงกรมคนเดียวก็ขี้เกียจนั่งคนเดียวก็ขี้เกียจ ก็ต้องอาศัยหมู่คณะ เป็นกัลยาณมิตรเป็นพนักพิง ส่วนท่านผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้ว อันนั้นก็คงจะทำได้ก็อนุโมทนาสาธุ นะยินดีอนุโมทนากับท่าน เราผู้ยังอ่อนแอก็ต้องอาศัยการทำอย่างนี้ มันก็บ่อยครั้ง ที่มาทำร่วมกันรวมกันอย่างนี้ มันเกิดผล ได้ประโยชน์ เพราะมันเป็นกัลยาณมิตรเป็นพนักพิงเป็นกำลังให้กัน เนี่ยจึงขออนุโมทนา ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อชีวิตของเราเนี่ย น้อยลงทุกวันทุกวัน ชีวิตเราน้อยลงทุกวัน ถ้าเรามัวเผลอมัวเล่นมัวประมาท อย่างหนุ่มที่มาจากกาฬสินธุ์เนี่ย ถามแล้ว สี่สิบ อายุสี่สิบแล้ว ทางโลกก็ผ่านมาพอสมควรแล้ว นะชวนให้มาเป็นกำลังของพระศาสนาในฝ่ายของพระภิกษุ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสสืบทอดอายุพระศาสนา ธงชัยของพระอรหันต์ บวชสืบอายุพระพุทธศาสนาในลิงคะ ในภาคของลิงคะ คือมีตัวมีตนมีรูปแบบมีลักษณะท่าทาง ถ้ามีแต่ญาติโยมไม่มีพระไม่มีเณรถึงจะมีคนศึกษาเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติตามอยู่แต่มันก็เหมือนกับศาสนาไม่เหลือ หากมีผ้าเหลืองผ้ากาสาวพัส ห่มอยู่ในร่างกายของภิกษุสามเณร มันก็เหมือนกับว่าศาสนายังอยู่ ผ้ากาสาวพัสนี่เป็นธงชัย บวชจูงพ่อจูงแม่ตอบแทนค่าน้ำนมทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้นะมีศรัทธามาอย่างนี้แสวงหาอย่างนี้ แม้มันจะไม่มากน้อยๆคน แต่ถ้าเป็นคนคุณภาพล่ะ ไม่ต้องเต็มร้อยหรอกคุณภาพสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีคุณภาพสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องงดงามเป็นเรื่องดีแล้ว เมื่อเรามีศรัทธาอยู่ความเพียรพยายาม อาศัยการได้ยินได้ฟังได้ฝึกได้ฝนได้ประพฤติปฏิบัติ ก็จะปลุกเรา ในการปฏิบัติตามข้อวัด ศีลก็ตามข้อวัดก็ตามการ เป็นอยู่ที่มันถูกต้องงดงามตามแบบฉบับที่พระพุทธองค์วางไว้ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์สืบทอดมาสืบทอดมาที่เป็นเรื่องดีงามนะ ร่องรอยแห่งศีลแห่งธรรมอันนี้ อาตมาว่า ไม่มีเปอะเปื้อนเลอะเลือนอะไร แม้แต่ญาติโยมชาวบ้านนุ่งขาวห่มขาวแม่ชี เด็กน้อยๆก็ตามอย่าง มาอยู่กับเราเนี่ยลืมชื่อแล้วแม่ชีน้อยเนี่ย มาอยู่กับเราหลายๆวันเนี่ย อันนั้นเขาก็ทำตามกำลังของเขาเขาก็ได้ของเขาไป ไม่ใช่ไม่ได้เนี่ย เมื่อมีศรัทธาและมีเจตนาที่ดี คิดก็เป็นบุญพูดก็เป็นบุญกระทำก็เป็นบุญเมื่อจิตใจตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิแล้ว เราอย่าหาว่ามันไม่ได้อะไร ได้ข่มจิตข่มใจออกจากบ้านจากเรือน จากการได้กินข้าวสองครั้งสามครั้ง อยากกินอะไรก็ตามใจ แต่มาฝืนมาข่ม กินข้าววันละครั้งก็แล้วแต่จะเกิดจะมี จากที่นอนที่นิ่ม ที่นอนสูงที่นอนใหญ่นุ่มนิ่มอ่อมอบอุ่น อาจจะนอนในห้องแอร์ห่มผ้าห่ม ไปเที่ยวไปกินไปเล่นสนุกสนานแต่เราตัด ตัดสิ่งเหล่านั้นออก มาอยู่แบบผู้สันโดษมาอยู่แบบผู้สำรวม ข่มจิตสำรวมใจตามรอยบาทพระศาสดา จะได้มากได้น้อยแต่เราก็ตั้งใจมาแล้ว ผู้มีปัญญาก็ต้องพยายามเพียรให้มันได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ได้นิดหน่อยพรุ่งนี้ก็ต้องมากกว่าเก่าเมื่อรืนก็ต้องดีขึ้นกว่าเก่า แม้วันละเล็กเท่าเส้นผมเนี่ย ความดีความงามความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดงดงาม จากเป็นคนคดในข้องอในกระดูก เป็นคนไม่ซื่อไม่ตรงก็ละเสียเลิกเสีย ให้เป็นคนซื่อคนตรง ต่อหน้า ลับหลังอย่างไรหน้าอย่างไรหลังก็อย่างนั้น อันนั้นก็จะเป็นความดีความงามค่อยๆสะอาดขึ้นสะอาดขึ้น ขัด ทำความสะอาดหม้อไห ห้องน้ำห้องท่าขัดส้วมมันเนี่ย มันก็ยังใช้เวลา แต่บางทีมันใช้เครื่องมือใช้น้ำยาใช้แปรงขัดก็อาจจะสะอาดได้เร็ว แต่ใจเราเนี่ยมันไม่ไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำอย่างนั้นก็อาศัย สติอาศัยปัญญาอาศัยความภาคเพียร กิเลสมันก็ไม่ได้ยอมง่ายๆ กิเลสก็ไม่ได้ยอมง่ายๆในความเศร้าหมองต่างๆแต่เมื่อเรามีความเพียรพยายามอยู่ เล็กๆน้อยๆมันก็จะค่อยไปหรอก นะ เครื่องวัด หนึ่งปีผ่านไป หนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปสามเดือนผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง ความโกรธของเรามันลดลงไหม จางลงไหม ความโลภของเรา มันลดลงไหมจางลงไหมเบาลงไหม ความอิจฉาริษยาความเจ้าเล่ห์ มีมารยาสาไถมันเจือจางลงไหมเห็นจิตของตนที่เวลามันกระเพื่อม เวลา อายตนะภายนอกอายตนะภายในเกิดกระทบสัมผัสแล้ว จิตใจเราเป็นอย่างไรมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีมารยาสาไถไหม ถ้าเราเห็นอย่างนั้น ชัดยิ่งขึ้นแล้วก็เฉยไว้ ละเสียไม่ทำตาม เรารู้ใจของตนเองเนี่ย นั่นแสดงออกถึงความก้าวหน้า แม้มันไม่เป็นสมาธิจิตไม่รวมจิตไม่สงบไม่เห็นนู่นเห็นนี่เห็นเทวบุตรเทวดาแต่ว่าเห็นว่าตนเองเย็นลง อภัยได้ มีเหตุมีผลมีสติในการดำรงตน นั่นถือว่าก้าวหน้าแล้วในการประพฤติปฏิบัติ นะวันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้